สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดปุ่มโฮมบน ไอแพด กันนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วกดไปที่ทั่วไปค่ะ กดไปที่การช่วยการเข้าถึงค่ะ แล้วกดไปที่ Assistivetouch ค่ะ ทำการเปิด Assistivetouch ค่ะ เรายังสามารถตั้งค่าการแตะของปุ่มโฮมได้ด้วยนะคะ และยังสามารถตั้งค่าความทึบของปุ่มโฮมได้ด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเปิดปุ่มโฮมบน ไอแพด ได้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไม้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ